ครับ การที่เราอยู่กับสังคมเหลี่ยมๆ ถ้ายื่นใจมาผมก็ยื่นใจกลับนะครับ ถ้ายื่นส้นตีนมาผมก็ยื่นส้นตีนกลับเหมือนกัน อย่าคิดว่าคนเรามาจะยอมแพ้ตลอดไปนะครับ ยังกับสิ่งนี้แหละครับ การทำคลิปเรียว การทำคอนเทนต์ต่างๆ ถ้าเราอดทน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะ อ่า ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เออ ทุกคน ทุกคนก็อย่ายอมแพ้มัน อะไรกระทบกระทั่งมาก็ช่างหัวมัน เพราะคนที่คุยพูดกับเราคุยกับเรา อ่า บอกเรา อ่า ว่าไม่ได้อะไร อืม มันไม่ได้มาหารายได้มาหาเงินให้เราใช้หรอก อ่า คนที่ดูถูกเรานะเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงกดดันให้เราอดทนและต่อสู้อุปสรรคต่างๆนะครับ อย่าไปเกรงใจเขาอย่าไปไม่ต้องไปเกรงใจ เรามีหน้าที่ทำงานของเราให้ดีที่สุดก็พอนะครับ ผมก็ขอฝากไว้นะครับผม อ่า ขอฝากทุกคนไว้ให้มีความอดทน อดทนดีที่สุดครับ อย่าไป อ่า อย่าไปท้อกับการที่เรามาทำตรงนี้นะครับผม การทำคอนเทนต์ต่างๆ เราก็ต้องอดทน อย่าไปยอมแพ้กับมันนะครับ สู้ๆครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่า ไม่มีอะไรที่ อ่า ดีกว่าที่ใจของเรา ใจเราสู้เท่านั้นนะครับ อย่าไปยอมแพ้กับมัน ถ้าใจเราอดทน ถ้าใจเราสู้ เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้อง <coughs> ความอดทนเท่านั้นที่จะทำให้เราสำเร็จลุล่วง หาคัดอย่างคติที่ว่านะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อ่า พุ่งชนเลยครับ เราจะฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเรามีความอดทนนะครับผม อ่า ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ แล้วก็ อ่า ชอบคอนเทนต์ของผม ชอบคลิปของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ผมขอแล้วนะครับผม ฝากตัวและหัวใจของผม ฝากคอนเทนต์ของผมดวงน้อยๆคนนี้เอาไว้อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอ่ะทุกคนด้วยนะครับผม ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ